ตอนที่ 15 ผู้หยั่งรู้ด้านโอสถ ชายหนุ่มผู้นี้นามว่าถังอวี่และเขาก็อยู่ในสำนักตันอู่เช่นเดียวกับเย่หยวน แต่สิ่งที่แตกต่างจากเย่หยวนคือ เขาสามารถสอบเข้าได้ด้วยความสามารถของตัวเอง และในความเป็นจริงผู้ที่มีพรสวรรค์ส่วนใหญ่มักจะมาจากตระกูลขุนนาง มีเพียงผู้มีพรสวรรค์ไม่กี่คนที่มาจากตระกูลธรรมดาทั่วไป ตระกูลที่ใหญ่กว่ามักได้เปรียบกว่าพวกตระกูลธรรมดาเป็นปกติ รวมไปถึงด้านทรัพยากรก็มีเพียบพร้อมกว่า ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่พวกมีพรสวรรค์จากตระกูลธรรมดาธรรมดาจะถูกเบียดตกไป วรยุทธ์โอสถเสริมความแข็งแกร่งและเงินตรานี่คือสิ่งที่ตระกูลชั้นสูงได้เปรียบกว่าพวกสามัญชนที่แม้ว่าจะทำงานหนักตลอดชีวิตก็ไม่มีทางมีสิ่งเหล่านี้ได้ ทั้งหมดนี้คือความแตกต่างระหว่างตระกูลธรรมดากับตระกูลชั้นสูง ถังอวี่สามารถสอบเข้าสำนักตันอู่ได้ และฝีมือของเขาก็อยู่ในระดับทั่วไป การที่เขาอยู่ในอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณได้ในวัยเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่เขาก็ไม่ถึงกับไร้ฝีมือสักทีเดียว จากระดับ 3 ไปยัง4นั้นค่อนข้างมีอุปสรรคอย่างมาก แต่ความสามารถในการก้าวข้ามอุปสรรคของเขานั้นเรียกได้ว่า ไม่จำเป็นจะต้องใช้โอสถหรือทรัพยากรใด ๆ เลย มันแสดงให้เห็นแล้วว่าถังอวี่นั้นมีพรสวรรค์ในด้านเส้นทางการต่อสู้อย่างมาก พ่อของถังฮนุนะมีนามว่าถังซ่งไฮโวเขาเป็นนักล่าสัตว์อสูรผู้มีประสบการณ์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์อสูรที่ร้ายกาจมานับไม่ถ้วนในป่าปลิดชีพ ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่ออนาคตที่สดใสของลูกชายของตน แต่ท้ายที่สุดหากบทจะเจอก็ต้องเจอ ถังซ่งไฮโวเผชิญพบสัตว์อสูรที่ยากเกินต่อกรในป่าปลิดชีพ แม้เขาจะรอดตาย แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถังอวี่เป็นเด็กที่ฉลาดและกตัญญู เขาเห็นพ่อของตนได้รับบาดเจ็บด้วยตาคู่นี้แทบทุกวัน แม้เขาจะฝึกฝนศาสตร์แห่งการต่อสู้ แต่เขาก็ยังต้องการที่จะฝึกปรือในด้านศาสตร์แห่งโอสถไปด้วยเช่นกัน เพื่อนำมารักษาพ่อของตนหากเขาไม่ต้องมาเสียเวลากับการฝึกฝนการหลอมโอสถแล้วก็ ป่านนี้ความสำเร็จในด้านการต่อสู้คงไม่อยู่ไกลเกินเอื้อมแบบในปัจจุบันนี้เป็นแน่ แม้กระทั่งในด้านโอสถเขาเองก็มีความรู้ค่อนข้างตื้นเขินนัก เพื่อที่จะสนับสนุนถังอวี่เพื่อสนับสนุนทรัพยากรสำหรับบ่มเพาะพลัง ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาถังซ่งไฮโวได้ลดค่าใช้จ่ายของตัวเองต่างๆ นานานั้นหมายความว่าถังอวี่นั้นไม่สามารถที่จะซื้อยาสำเร็จรูปได้ แต่ถังอวี่ไม่ต้องการให้พ่อของตนตายต่อหน้า เขาจึงตัดสินใจที่จะลองพยายามหลอมโอสถฟื้นฟูร่างกายขึ้นมา เพื่อนำมารักษาพ่อให้หายดี เมื่อถังอวี่มองนึกถึงจุดนี้เขาได้วางท่าทีไม่แยแสแต่อย่างใด จากนั้นก็ยกมือขึ้นและชี้ไปยังเย่หยวนพร้อมพูดขึ้นอย่างจริงใจว่า พี่ชายคนนั้นน่ะ ในตอนนี้ข้ากำลังติดปัญหาอารมณ์ไม่ดีอย่างมากดังนั้นข้าก็ขออภัยที่ค่ะ เย่หยวนรู้ดีว่าเขาจะพูดอะไรจึงยิ้มและตอบกลับทันทีว่า เพราะท่านต้องการช่วยชีวิตคนที่ท่านรัก ท่านเลยกล่าวแบบนั้นข้าเข้าใจ ถังอวี่ลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะถามออกไปว่า การที่ท่านพูดแบบนั้นท่านคงต้องการหญ้าหกแฉกเหมือนกันมิใช่หรือไง ถังอวี่เป็นคนหัวไวจากคำพูดของเย่หยวนก่อนหน้าเขาเดาได้ทันทีว่าเย่หยวนคงต้องการสิ่งเดียวกับเขาเป็นแน่ และนั้นก็คือเหตุผลที่ทำให้เขากล่าวห้วนๆในทีแรก เย่หยวนไม่คิดจะปิดบังแต่อย่างใด เขาได้ตอบตามความจริงว่า ท่านกล่าวถูกต้องแล้วข้าต้องการใช้ประโยชน์บางอย่างจากหญ้าหกแฉกจำนวน3ส่วน แต่ข้าก็เพิ่งรู้เหตุผลที่ท่านต้องการมันเช่นกัน ท่านพอที่จะเชื่อใจข้าและนำข้าไปหาผู้ป่วยได้หรือไม่ บางทีข้าอาจจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง หากเย่หยวนกล่าวแบบนี้ทันทีที่เจอหน้าถังอวี่ เขาคงสบถออกมาแล้วแต่เพราะคำพูดวิเคราะห์ของเย่หยวนในตอนแรกนั้นทำให้เขาตะลึงเป็นอย่างมาก ทำให้เขารู้ถึงทักษะด้านโอสถของอีกฝ่ายในทันที และในความเป็นจริงถังอวี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจนักในฝีมือของตนเองเช่นกัน แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมั่นใจในสูตรโอสถฟื้นฟูร่างกายที่ได้มา และเหตุผลที่เขาซื้อหญ้าหกแฉกไปมากถึง3ส่วน ก็เพราะเอามาเผื่อล้มเหลว เขาจะต้องทำการรักษาพ่อของเขาโดยด่วน ถังอวี่ลังเลไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่า แล้วท่านเป็นใครมาจากไหนแม้แต่นามท่านข้าก็ไม่รู้ ข้าแซ่เย่นามจริงว่าหยวน เย่หยวนตอบโดยไม่ปิดบังแต่อย่างใด เย่หยวน ถังอวี่ค่อนข้างคุ้นเคยกับชื่อนี้อย่างมาก และกำลังคิดว่าเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เมื่อผู้คุมหอโอสถที่อยู่ใกล้ๆได้ยินนายน้อยของเขากล่าวชื่อแซ่ของตนเองออกมา ผู้คุมได้กล่าวกับตัวเองในใจว่า หากเป็นแบบนี้ไม่ดีแน่ ชื่อเสียงเย่หยวนนั้นดังสนั่นไปทั่วรัฐฉิน ตามที่คาดไว้เมื่อถังอวี่ได้ยินชื่อพร้อมกับการที่คนคนนี้อยู่ในหอโอสถแห่งนี้ด้วยละก็ เขาก็นึกออกทันที เจ้าอยู่ในอันดับสุดท้ายในการจัดอันดับในสำนักตันอู่ เจ้ามันผ้าขี้ริ้วเย่หยวน ถังอวี่กล่าวออกมาทันที เย่หยวนได้ถอนหายใจทันทีเขาไม่รู้เลยว่าก่อนที่เขาจะสิงร่างนี้ เย่หยวนตัวจริงได้ก่อวีรกรรมอะไรมาบ้างกันแน่ ชีวิตของเจ้านี้มันล้มเหลวขนาดไหนกันแน่ ถูกต้องแล้วข้านามว่าเย่หยวนแต่ท่านไม่ควรปฏิเสธข้าในสถานการณ์เร่งด่วนเช่นนี้ หากข้าเดาถูกต้อง เจ้าคงไม่มั่นใจว่าจะหลอมโอสถฟื้นฟูร่างกายได้สำเร็จใช่หรือไม่ นั้นคำพูดของเย่หยวนนั้นได้จี้ไปในหัวใจของถังอวี่มากขึ้น หากมันเกินมือของข้าจริงๆข้าจะเรียกพ่อของข้ามารักษาพ่อเจ้าในทันทีและจะช่วยเจ้าหลอมโอสถฟื้นคืนร่างกายให้อีกด้วย เจ้าว่าไงล่ะ เย่หยวนกล่าวแทรกในทันที เมื่อเย่หยวนเห็นว่าท่าไม่ดีเขาจึงอ้างชื่อพ่อของตนมาเป็นหลักประกัน แววตาของถังอวี่เป็นประกายในทันที เมื่อเย่หยวนบอกว่าเย่ฮานจะมารักษาให้ด้วยตัวเอง นี่เจ้าพูดจริงหรือ แน่นอนข้าพูดความจริงทุกประการ หากไม่มั่นใจงั้นพวกเรามาเขียนสัญญากันดีไหม ถังอวี่รู้สึกไม่ดีอย่างมากหากไม่เชื่อใจคนที่ต้องการจะช่วยเช่นนี้ แต่มีเดิมพันเป็นถึงชีวิตของพ่อถังอวี่ แถมชื่อเสียงของเย่หยวนก็ไม่ค่อยจะดีอีก ที่เขาคิดไว้คือหากเย่หยวนรักษาพ่อเขาสำเร็จจริงๆเขาคงต้องกล่าวขอโทษเย่หยวนทีหลัง หลังจากถังอวี่ตัดสินใจได้แล้วเขาก็ยื่นมือออกมาจับมือเย่หยวนและพูดว่า หากท่านสร้างปัญหาขึ้นละนายน้อยเย่ เย่หยวนจับมือกับถังอวี่ด้วยความยินดีพร้อมตอบกลับว่า ข้ายินดีชดใช้เถ้าแก่ ไปหยิบสัญญามาให้ข้า ผู้คุมหอโอสถไม่รอช้ารีบวิ่งไปหยิบสัญญาในทันทีเมื่อเย่หยวนลงนามเสร็จสิ้นสีหน้าของถังอวี่ก็ดูจะผ่อนคลายขึ้นหลายส่วนในทันใด ณ ตอนนี้ผู้คุมกำลังมองสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้า มันปรากฏเป็นภาพฉากที่ขาทั้งสองกำลังเดินออกไปจากหอโอสถด้วยกัน ผู้คุมไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นภาพอะไรแบบนี้ เขารู้ดีว่าเย่หยวนในอดีตมักจะไม่พูดคุยสุงสิงกับใครง่ายๆ แต่ในตอนนี้กลับไม่ใช่แล้ว ตั้งแต่ที่เขารอดจากพิษครั้งนั้น นายน้อยเย่ก็ได้เติบโตขึ้นแล้วจริงๆ ที่ดินทุกตารางถืออในรัฐฉินนั้นเปรียบเสมือนทองคำแท่ง แม้อาชีพนักล่าสัตว์อสูรจะมีรายได้สูงกว่าคนทั่วไป แต่ถังซ่งไฮโวก็ไม่สามารถซื้อที่อยู่อาศัยอะไรใหญ่โตได้ เพราะเขานำเงินทั้งหมดไปสนับสนุนลูกชายของเขาในการฝึกปรือศาสตร์แห่งการต่อสู้ ดูจากขนาดบ้านก็เท่ากับของคนธรรมดาทั่วไป ภายในบ้านนั้นดูมืดอับแสงทันทีที่เย่หยวนย่างก้าวเข้าในบ้าน กลิ่นสมุนไพรหอบหนึ่งพลันตีขึ้นใส่จมูกของเขาในทันที ดอกบัวสงบจิตต้นสนสีแดงผลบุปผาทอองอ สมุนไพรเหล่านี้ล้วนเป็นวัตถุดิบในการหลอมโอสถระดับหนึ่ง ดูเหมือนนะว่าเจ้ายังคงมีฝีมือในการหลอมโอสถอยู่เพียงระดับหนึ่ง แถมโอสถที่เจ้ากำลังจะปรุงขึ้นคือโอสถระดับหนึ่งอันดับต้นๆอีกด้วย คงกลัวว่าจะหลอมกลั่นผิดพลาดถึงซื้อหญ้าหกแฉกมามากถึง3ส่วนใช่หรือไม่ เย่หยวนพยายามประเมินความสามารถของถังอวี่ด้วยถ้อยคำที่สุภาพที่สุด เย่หยวนจงใจแสดงความสามารถเพื่อให้ถังอวี่เชื่อใจเขาบ้าง เนื่องจากชื่อเสียงแย่ๆของตนเองในอดีตมันเยอะเกินไป เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากแสดงความสามารถต่อหน้าถังอวี่ การที่เย่หยวนแสดงความสามารถออกมาแบบนี้ มันมิได้สร้างความไม่พอใจแก่ถังอวี่เลย กลับกัน มันได้สร้างความตกตะลึงให้แก่ถังอวี่แทน การที่เย่หยวนเพิ่งย่างก้าวมายังบ้านของตน แถมสมุนไพรที่ต้มไว้ยังอยู่ด้านในสุดของบ้าน แต่เขาก็สามารถใช้จมูกแยกแยะสมุนไพรได้อย่างละเอียดเพียงการดมในคราเดียว อย่างกับว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาในตอนนี้คือเซียนโอสถ แม้แต่อาจารย์ในสำนักก็ยังไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ตอนที่ 16 กระตุ้นด้วยคำพูด ถูกอย่างที่ท่านคิด ท่านคงศึกษาด้านโอสถมาอย่างดีท่านจึงมีฝีมือขนาดนี้ ข้าอังอวี ผู้ได้ยินข่าวลือมามากเกี่ยวกับท่านจนกล่าวดูหมิ่นท่านแบบนั้น ข้ารู้สึกละอายยิ่งนัก เมื่อได้เห็นความสามารถของเย่หยวน อังอวีได้ตระหนักทันทีว่าก่อนหน้านี้เขาได้กล่าวไม่ดีกับเย่หยวนไปมาก เขาจึงรีบกล่าวขอโทษอย่างรวดเร็ว เขากล่าวสรรเสริญเย่หยวนในใจที่เย่หยวนสามารถเปลี่ยนตัวเองจากอดีตที่ไม่สู้ดีนัก ดังนั้นเขาจึงกล่าวขอโทษอย่างตรงไปตรงมา นี่คือสิ่งที่สหายควรทำแก่กัน ระหว่างทางที่มานี่อังอวีได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวตระกูลของเขา จนเย่หยวนก็รู้ว่าอังอวีเองก็อยู่ในสำนักตันอู่เช่นกัน จึงไม่น่าแปลกใจไฉนเขาถึงทราบว่าเย่หยวนอยู่ในอันดับสุดท้ายของสำนักตันอู่ เย่หยวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มพร้อมกล่าวว่า ท่านไม่ต้องจำเป็นต้องขอโทษในอดีตข้ามีชื่อเสียงที่มืดมนอย่างที่ท่านรู้ ในตอนที่ข้ายังเยาว์วัยข้ามักถูกพ่อบังคับให้ศึกษาสมุนไพรเหล่านี้เป็นประจำ ดังนั้นข้าจึงจำได้เล็กๆน้อยๆ ณ จุดนี้อังอวี่ไม่กล้าที่จะพูดห้วนกับเย่หยวนอีกต่อไป เขารีบตอบกลับทันทีว่า นายน้อยเย่ช่างอ่อนน้อมถ่อมตนโปรดเข้ามาเถิด เชิญ ขณะที่อังอวี่พาเย่หยวนเข้าไปในบ้าน เมื่อเดินเข้ามาเย่หยวนพลันได้ยินเสียงลมหายใจที่อ่อนระทวย และต้นเสียงนั้นได้นอนอยู่บนเตียงไม้ ไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้ว่าผู้ที่นอนโทรมอยู่คือพ่อของอังอวี่ ถางซ่งไฮโว เย่หยุน หยุนเอ๋อ แคกแคกเป็นไงแคกแคกบ้าง สภาพของถางซ่งไฮโวนั้นดูไม่ค่อยดีนัก เขาไออย่างรุนแรง แม้จะพูดเป็นประโยคยังยากจากนั้นเขาก็พยายามที่จะลุก อังอวี่เห็นดังนั้นจึงรีบไปพยุงตัวพ่อเขาทันที ท่านพ่อข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลุกโดยพลการ ฮ่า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 แคกแคกแต่ต่อไปนี้ข้าคงไม่สามารถดูแลเจ้าได้อะอีกแล้ว แคกแคก จะเจ้าต้องดูแลแต่ตัวเองให้ดี เห็นได้ชัดเลยว่าถางซ่งไฮโวไร้หนทางใดๆ ในตอนนี้เขาจึงพูดสั่งเสียก่อนที่ไม่มีโอกาสใดๆอีก น้ำตาของอังอวี่ได้หลั่งออกมาทันทีเมื่อได้ยินดังนั้น และพูดอย่างสำลักน้ำตาว่า ท่านพ่อไม่ ท่านห้ามพูดเช่นนี้อีกค่ะข้าจะหาหนทางมารักษาท่านแน่นอน ข้านำหญ้าหกแฉกกลับมาแล้วข้าจะรีบไปหลอมโอสถให้ทันที หลังจากพูดเสร็จอังอวี่ก็ได้ลุกขึ้นแต่เขาก็ถูกรั้งไว้โดยพ่อของเขา มอไม่จำเป็นต้อง แคกแคกมันไร้ประโยชน์มิใช่ว่าโอสถฟื้นฟูร่างกายจะไม่สามารถรักษาเขาได้ แต่เขารู้ดีว่าทักษะการปรุงยาของลูกตนไม่ได้ยอดเยี่ยมถึงขนาดหลอมมันได้โดยสมบูรณ์ อย่างน้อยที่สุด ถางซ่งไฮไว้ก็ต้องการให้ลูกของตนเก็บสมุนไพรเหล่านี้เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ยังดีกว่ามาทิ้งให้กับชีวิตที่ใกล้ตายคนหนึ่ง แคกแคกถ้าทำไม มีแขกมา แคกแคกทำไม ไม่เชิญเขานั่ง ถางซ่งไฮโวได้สังเกตว่าวันนี้ได้มีบางคนนอกเนื่องจากลูกของตนมาที่บ้าน และกำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง เมื่อได้ยินพ่อของตนพูดเช่นนี้อังอวี่จึงรีบหันไปหาเย่หยวนพร้อมพูดว่า นายน้อยเย่ข้าขอร้อง โปรดรักษาพ่อข้าด้วยเถิดข้ายินดี ยินดีเป็นทาสรับใช้ท่านไปชั่วชีวิต ท่านจะตีจะเฆี่ยนข้าอย่างสัตว์ตัวหนึ่งก็ยังได้ แม้ว่าชื่อเสียงของอังอวี่จะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นคนกตัญญูมากแค่ไหน คำพูดเหล่านี้นั้นมันแสดงให้เห็นว่าเขารักพ่อของตนแค่ไหน คำพูดและท่าทางของเขาทำให้ส่วนลึกของจิตใจเย่หยวนได้รับการตอบรับทันที ข้าและเจ้าเป็นดั่งพี่ดั่งน้อง แล้วไฉนถึงพูดเช่นนี้กัน ให้ข้ามองเจ้าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งอย่างนั้นหรือ เร็วเข้า นำท่านลุงนอนลงข้าจะวินิจฉัยเดี๋ยวนี้แหละ เย่หยวนได้ยื่นมือขวาออกไปเพื่อวัดชีพจรของถังซ่งไฮโว เมื่อถังซ่งไฮโวรู้สึกตัวว่ามีคนมาวัดชีพจร เขาก็เร่งชักมือออกทันที มาไม่ แคกแคกไม่จำเป็นหอรออกอ เจ้าหนุ่ม ขอขอบคุณ ท่านพ่อ เมื่ออังอวี่ได้เห็นการกระทำของพ่อตนเอง เขาก็ยิ่งร้อนใจมากขึ้น เย่หยวนรู้ดีว่าถังซ่งไฮโวไม่อยากสร้างภาระให้ลูกชายของตน เพราะอย่างไรเขาก็ต้องตายแน่นอน และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาไม่คิดว่าเด็กอย่างเย่หยวนคงไม่สามารถรักษาอาการที่สาหัสขนาดนี้ได้ เย่หยวนไม่ได้โกรธแต่อย่างใดจากชีพจรที่เขาสัมผัสเมื่อสักครู่นี้ แม้เพียงเสี้ยวอึดใจแต่เขาก็วินิจฉัยได้ทันทีเขาจึงถามขึ้นว่า ท่านลุง หากข้าเดาไม่ผิดท่านคงได้รับบาดเจ็บจากแรดวายุฟ้าใช่หรือไม่ พออังอวี่ได้ยินดังนั้นเขาก็ตกใจทันที ถ้าท่านรู้ได้อย่างไร ท่านเพิ่งจับชีพจรไม่ทิ้งเสี้ยวอึดใจเท่านั้น แต่ถังซ่งไฮโวก็ยังคงนิ่งไม่ไหวติง เขาได้ไอจนแทบไม่สามารถปะติดปะต่อคำพูดได้ นั่นนี่ แค่แค่ยะหยุน หยุนเอ๋อชายหนุ่ม แค่แค่ชายหนุ่มผู้นี้คือใครกัน ท่านพ่อ นี่นายน้อยเย่เขามาเพื่อรักษาท่าน เมื่ออังอวี่เห็นพ่อของตนไอไม่หยุด อย่างกับว่าหัวใจเขาได้ดิ่งลงสู่เหวลึก เมื่อพิจารณาสถานการณ์เย่หยวนได้ขมวดคิ้วในทันที หนึ่งในสิ่งสำคัญในการรักษาผู้คน คือจะต้องแก้ที่จิตใจผู้ป่วยก่อน หากทางซ่งไฉโว่ยังสิ้นหวังและอยากตายอยู่แบบนี้ ต่อให้กินโอสถครอบจักรวาลไปก็มิอาจช่วยชีวิตเขาได้ ด้วยสายตาคู่นี้ของเย่หยวนเขาสามารถเห็นได้อย่างชัดแจ้งว่า อาการบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ก็คงอยู่ไม่พ้นคืนนี้เกรงจะสิ้นใจก่อนแน่นอน หากแค่นี้ยังช่วยไม่ได้ การจะหวนคืนสู่บัลลังก์จักรพรรดิโอสถอีกครั้งก็อย่าหวัง และดูจากสภาพปัจจุบัน มันสาหัสเกินกว่าจะใช้โอสถฟื้นฟูร่างกายรักษาแล้ว เย่หยวนจึงตัดสินใจจะใช้โอสถที่มีฤทธิ์รุนแรงยิ่งกว่า ช่างเถิดท่านพี่ถาง เหตุใดจะต้องช่วยชีวิตคนไร้น้ำใจเช่นนี้ด้วย ในเมื่อเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่ก็คงต้องปล่อยให้เขาตายนั่นแหละ อังอวี่สับสนอย่างมากเมื่อได้ยิน จริงแล้ว เย่หยวนตั้งใจจะช่วยพ่อเขาจริงๆหรือไม่ และเมื่อได้ยินเย่หยวนดูหมิ่นพ่อของตน เขาก็โกรธอย่างมาก นี่ท่าน ที่พ่อข้าได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ก็เพราะทำเพื่อข้า แล้วเหตุใดท่านจึงพูดเยี่ยงนี้ แค่เจ้าหนุ่ม คำพูดยั่วยุของเจ้า ไม่มีประโยชน์หรอก อังอวี่อาจไม่เข้าใจแต่ชายผู้เจนจัดผ่านโลกมานานอย่างถังซ่งไฮโวมีหรือจะไม่เข้าใจ เย่หยวนไม่คิดอยู่แล้วว่าสรรพสิ่งใดล้วนง่ายดายราบรื่นไปเสียหมดอยู่แล้ว เขายิ้มอย่างเยือกเย็นและพูดว่าท่านคิดเช่นนั้นหรือ ในเมื่อวาจายั่วยุท่านกลับใช้ไม่ได้ผล เช่นนั้นข้าก็จะรักษาท่านด้วยวิธีนี้ก็แล้วกัน หากวันข้างหน้าหากท่านพี่ถางต้องตายอย่างไร้ค่าอยู่ข้างถนนหนทาง แล้วไปพบเจอท่านในปรภพดูซิว่าท่านจะมีหน้าตอบเขาว่าอย่างไร ในที่สุด อารมณ์แสนแน่นิ่งคล้ายคนใกล้ตายของถังซ่งไฮโวพลันถูกกระตุ้นขึ้นทันใด เขาหันเหลียวมองหันควันและพูดว่า ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านพูดเองมิใช่หรือว่าข้ายั่วยุท่านไม่ได้ผล แล้วเหตุใดท่านจึงถามอะไรมากมาย ข้าเพียงเห็นแก่ความกตัญญูของท่านพี่ถางเท่านั้น ข้าจึงตกลงที่จะช่วยชีวิตท่านแต่ดูเหมือนว่าความกตัญญูของเขาคงไม่เป็นที่ชื่นชมเสียแล้ว ที่กล่าวไปเมื่อครู่ล้วนเป็นความจริงแน่นอนในอนาคต แต่ช่างมันเถอะเอาละข้าตัดใจเลิกคิดเรื่องช่วยชีวิตท่านแล้ว ลาก่อน เมื่อพูดจบเย่หยวนก็หันหลังกลับและเดินจากไปทันที ช้าก่อน ถังซ่งไฮโวและอังอวี่ตะโกนออกไปพร้อมกัน ท่านลุงยังมีอะไรอีกหรือ เย่หยวนหาได้สนใจอังอวี่และถามถังซ่งไฮโว่น้ำเสียงเย็นชา ข้าอยากรู้ว่าที่เจ้าหนุ่มพูดสักครู่นี้ หมายความเช่นไร ที่ท่านเพิ่งพูดไปเมื่อครู่ ประโยคที่ว่าอังอวี่จะนอนตายข้างถนนนั้นช่างทิ่มแทงหัวใจของเขาจริงๆ อะไรกัน ท่านก็แค่คนกำลังจากตายคนหนึ่งแล้วยังจะอยากรู้อันใดอีก กับแค่ชีวิตของตนเองยังมองว่าไร้ค่า แค่ชีวิตของตนยังรักษามันไว้ไม่ได้ ยังจะนับประสาอะไรกับชีวิตลูกล่ะ หากนี่ไม่เรียกไร้น้ำใจแล้วว่าจะให้เรียกว่า คล้อยหลังพูดจบเย่หยวนก็ยิ้มเยาะเย้ยออกมาแต่ตราบเท่าที่ถ้าท่านจะยอมบอกแค่ข้ายินดี ให้ท่านรักษา ดูเหมือนวันนี้ถังซ่งไฮโวจะพูดมากเกินไป จึงทำให้อาการของเขาทรุดหนักขึ้น เย่หยวนยังคงมองอย่างเหยียดหยาม เขายิ้มเยือกเย็นและพูดว่า ท่านคิดหรือไม่ว่าหลังจากที่อังอวี่เข้าไปศึกษาที่สำนักตันอู่แล้ว อนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร แล้วจะเป็นเช่นไรหรือ ถังซ่งไฮโวถามด้วยความสงสัยอย่างมาก สำนักตันอู่หาใช่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ท่านคิดไว้ แต่มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน ข้าเชื่อว่าท่านพี่ถางคงไม่เคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้ท่านฟังใช่หรือไม่ เย่หยวนถามขณะมองไปที่อังอวี่ อังอวี่เผยสีหน้าให้เห็นถึงความอัดอั้นตันใจ แอแล้วก็พยักหน้าแทนคำตอบถังซ่งไฮโวรู้จักลูกชายตนเองดี เขามั่นใจว่าลูกชายของเขาไม่โกหกแน่ หัวใจของเขาบีบคั้นมากขึ้น เย่หยวนพูดต่ออีกว่า ที่สำนักตันอู่นั้นเป็นสถานที่ที่รวบรวมผู้มากความสามารถไว้มากมาย และเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่เข้มข้น บางทีอาจจะป่าเถื่อนมากกว่าโลกข้างนอกเสียด้วย การจะแข็งแกร่งขึ้นนั้นต้องแลกมาด้วยการฆ่าผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆ แม้ว่าท่านพี่ถังจะมีพรสวรรค์ที่ไม่เลวนัก แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจจนไร้คู่ต่อสู้ และที่สำคัญเขาก็เป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่มีแหล่งสนับสนุนอะไรเขาเป็นได้เพียงแค่บันไดหินให้ผู้อื่นก้าวข้ามไปเท่านั้นในวันข้างหน้าเขาอาจถูกกำจัดหรือหากสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ เขาก็จะเป็นได้เพียงนักล่าสัตว์อสูรเท่านั้น ในสำนักตันอู่มีคนเช่นนั้นอยู่มากมาย และท่านคิดว่าจะมีนักล่าสัตว์อสูรสักกี่คนกันที่จะสามารถมีชีวิตที่มั่นคงและปลอดภัย ตัวเขาเองถังซ่งไฮโวก็เป็นนักล่าสัตว์อสูรเช่นเดียวกัน เขาจึงเข้าใจสถานการณ์ของนักล่าเหล่านี้ดี เมื่อคิดว่าลูกชายของเขาต้องมาเจริญรอยตามเขา ถังซ่งไฮโวรู้สึกว่าแม้ต้องตาย เขาก็คงตายตาไม่หลับแน่ เจ้าหนุ่ม ตอนนี้ แค่ข้าผิดไปแล้ว ได้โปรด ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้แก่ข้าด้วยเถิด ข้ายินดีจ่ายเงินค่ารักษาให้กับท่าน ที่จริงแล้วถังซ่งไฮโวไม่ได้ตั้งใจจะสร้างความลำบากให้กับลูกชายของเขา ดังนั้นเมื่อพบว่าหากเขาตายลูกชายของเขาจะยิ่งพบกับความยากลำบากมากขึ้นแทน เมื่อเขารู้เช่นนี้ มันก็ยิ่งทำให้เขาไม่อยากตายเข้าไปใหญ่ ตอนที่ 17 เชื่อใจข้าหรือไม่ นายน้อยเย่อาการพ่อข้าเป็นอย่างไรบ้าง ถังอวี่ถามอย่างไม่สบายใจ ถังอวี่เป็นมือสมัครเล่นและไม่ค่อยมั่นใจในการวินิจฉัยของตนเองนัก และตอนนี้เย่หยวนก็แสดงให้เขาเห็นแล้วว่า ตัวเย่หยวนเองนั้นมีฝีมือที่เหนือกว่าตัวเขาเองมาก ดังนั้นเย่หยวนคือความหวังของเขาทั้งหมดในขณะนี้ ทันทีที่เย่หยวนขมวดคิ้วขึ้นหัวใจของถังอวี่พลันราวกับว่าตกลงไปในเหวลึก แรดวายุฟ้านั้นมีพละกำลังที่แข็งแกร่งแถมยังรวดเร็วมากอีกด้วย โชคดีมากที่ท่านลุงคนนี้สามารถรอดชีวิตกลับมาได้ จากที่ข้าวินิจฉัยเมื่อสักครู่ ปอดของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหัวใจของเขายังมีโอกาสล้มเหลวได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ชีวิตของเขาอยู่ในสภาพครึ่งเป็นครึ่งตาย เย่หยวนเผยสีหน้าที่ดูมืดมิดทันทีหลังกล่าวเสร็จ หัวใจของถังอวี่ค่อยๆสลายไปเมื่อได้ยินดังนั้น คำพูดของเย่หยวนแทนที่จะเป็นถังซ่งไฮโวที่ควรใจสลาย กลับกันสีหน้าของถังซ่งไฮโวกลับมีสีหน้าที่เรียบสงบ สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือความเป็นและความตายเท่านั้น เขารู้ดีว่าตนเองบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงได้ตัดสินใจเช่นนี้ในทีแรก และเมื่อได้ยินคำวินิจฉัยของเย่หยวนเข้าไป ยามนี้เขายิ่งมั่นใจเลยว่าการคาดเดาของเขานั้นถูกต้อง นายน้อยเย่ ท่านไม่ต้องพูดต่อแล้ว ในตอนนี้ถังอวี่ไม่อยากได้ยินอะไรอีกต่อไปแล้ว และเย่หยวนก็รู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังที่อยู่ภายในจิตใจเขาจากคำพูดเพียงไม่กี่คำ อย่างไรก็ตามเย่หยวนก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เย่หยวนนั่งคิ้วขมวดอยู่ครู่หนึ่งเกี่ยวกับปัญหาในตอนนี้ และเวลาก็ผ่านเลยไป ในขณะนี้บริเวณโดยรอบถูกกลืนไปด้วยความเงียบสงัด มันเงียบซะจนถังอวี่ไม่สามารถทนมันได้อีกต่อไป ถังอวี่จึงรวบรวมความกล้าและเอ่ยปากถามเย่หยวนในทันทีว่า นายน้อยเย่ เรื่องนี้มันเกินมือท่านไปจริงๆข้าว่า ท่านลองเชิญพ่อของท่านมาช่วยดีไหม เย่หยวนได้เงยศีรษะขึ้นและจ้องถังอวี่ สายตาของเย่หยวนช่างเรียบสงบ แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ถังอวี่รู้สึกได้ถึงความหยั่งรู้ที่ออกมาจากแววตาเย่หยวน จึงกล่าวขอโทษออกไป ข้าขอโทษ ไม่ใช่ว่าข้าดูถูกฝีมือท่าน แต่ข้ารู้ว่าเจ้าหมายถึงอะไรแต่ข้าอยากจะบอกอะไรเจ้าสักนิด ไม่รู้ว่าเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ว่า อาการของท่านลุงผู้นี้หนักเกินกว่าพ่อข้าจะช่วยได้ นั้นรวมไปถึง หวังตงไห่หรือแม้แต่วู่เถาเฟยก็ไม่อาจช่วยได้ เย่หยวนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น วู่เถาเฟยที่เย่หยวนกล่าวมาคือ หัวหน้าสมาคมนักหลอมโอสถในรัฐฉิน ภายในรัฐฉินแห่งนี้ ผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในบรรดานักหลอมโอสถได้แก่ หวังตงไห่และเย่ฮานแต่ทั้งสองคนนั้นก็ยังมีฝีมือที่ด้อยกว่าเซียนโอสถอย่างวู่เถาเฟยวู่เถาเฟยเป็นถึงคนจากตระกูลราชวงศ์และในตอนนี้การที่เย่หยวนกล่าวว่าแม้แต่วู่เถาเฟยยังไม่สามารถรักษาได้ นั่นหมายถึงพ่อของถังอวี่นั้นไม่มีโอกาสรอดเลยแม้แต่น้อย เมื่อคำพูดบ้าๆเช่นนี้เข้าหูถังอวี่ หากเป็นเรื่องอื่นเขาคงไม่ตอบโต้กลับแน่นอน แต่การที่เย่หยวนกล่าวอะไรบ้าๆเช่นนี้ออกมา นั่นหมายถึงเย่หยวนกำลังบอกว่าอย่างไรพ่อของตนก็จะตายแน่นอน ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ล่ะ เจ้านั้นคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน สุดท้ายก็เป็นแค่ผ้าขี้ริ้วอยู่ดี นายน้อยเย่นี่ท่าน หยุนเอ๋อ ให้เจ้าหนุ่มนั้น พูดให้จบก่อน ถังซ่งไฮโวกล่าวแทรกถังอวี่ ถังอวี่ประหลาดใจเล็กน้อยเย่หยวนได้พยักหน้าและพูดต่อว่า ข้าเพียงแค่บอกว่าพวกเขาไม่สามารถรักษาท่านลุงได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านลุงจะไม่เหลือหนทาง ถังอวี่รู้สึกมีความหวังขึ้นทันทีเมื่อได้ยิน ถังอวี่จึงเอ่ยปากถามอย่างร้อนใจว่า นายน้อยเย่ท่านมีแผนแล้วหรือ ใช่ และแผนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ท่านพี่ถัง ข้า ถังอวี่ถามย้ำเย่หยวนอีกทีถังอวี่ไม่รู้เลยว่าในตอนนี้เย่หยวนกำลังมีแผนอะไรอยู่กันแน่และก็ไม่ทราบเลยว่าเหตุใดต้องเป็นตัวเขาเอง เย่หยวนพยักหน้าและพูดต่อว่า ท่านพี่ถังข้ารู้ดีว่า ชื่อเสียงของข้าในอดีตนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้าจึงขอถามเป็นครั้งสุดท้ายว่า ท่านเชื่อใจข้าหรือไม่ เมื่อได้ยินเย่หยวนถามแบบนี้ถังอวี่ก็ตระหนักได้ถึงเรื่องบางอย่าง ในฐานะที่เป็นคนหัวไวหากเขาไม่เข้าใจเจตนาที่แฝงอยู่ในคำถามของเย่หยวน เขาก็เป็นได้เพียงคนโง่คนหนึ่ง นายน้อยเย่ ท่านหมายถึงหญ้าหกแฉกอย่างนั้นหรือ ถังอวี่ถามอย่างลังเล ถูกต้อง เย่หยวนหาได้ปฏิเสธพร้อมกับกล่าวยอมรับไปตามตรง ในความจริงความแตกต่างระหว่างดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับแดนล่างในเรื่องของโอสถนั้นเรียกได้ว่าห่างกันหลายสิบร้อยขุมแม้จะเป็นโอสถระดับหนึ่งในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แต่โอสถเหล่านั้นก็ยังถูกแบ่งว่าจะอยู่ในระดับกลางหรือระดับสูงขึ้นอยู่กับคุณภาพ แต่โอสถระดับสูงในรัฐฉินมันก็เป็นเพียงยาระดับต่ำทันทีเมื่ออยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ทั้งความลึกล้ำและคุณภาพของโอสถในแดนล่างเช่นนี้ไม่อาจเทียบกับโอสถในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้เลย หากจะให้กล่าวก็คือในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ เย่หยวนจะสามารถหลอมโอสถระดับหนึ่งขั้นสูงออกมาได้โดยพลังของตนเองในปัจจุบัน แต่เหตุผลเดียวที่ทำให้เย่หยวนมั่นใจว่าจะสามารถปรุงมันขึ้นมาได้ เนื่องจากในอดีตเขาเคยเป็นถึงจักรพรรดิโอสถดังนั้นเขาจึงสามารถหลอมโอสถที่ทลายขีดจำกัดของพลังปราณตนเองได้โดยใช้วรยุทธ์หลอมทรงประสิทธิภาพต่างๆเพื่อรีดพลังปราณที่มีอยู่เพียงน้อยนิดออกมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและใช้มันหลอมโอสถอย่างพิถีพิถัน เมื่อหลอมสำเร็จและกินลงไปเขาจะมีพลังปราณที่สูงขึ้นเป็นทวีในข้ามคืนแน่นอน แต่โอสถระดับหนึ่งขั้นสูงนั้นก็เป็นเพียงโอสถระดับต่ำในสายตาเย่หยวนอยู่ดี อย่างไรก็ตามโอสถระดับหนึ่งขั้นสูงในแดนล่างชั้นต่ำแบบนี้ ไม่สามารถรักษาอาหารบาดเจ็บของถังซ่งไฮโวได้เลย เขาจำเป็นจะต้องใช้โอสถระดับหนึ่งขั้นกลางของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ความแข็งแกร่งของเย่หยวนในตอนนี้ก็ยังต่ำเกินไปที่จะหลอมกลั่นขึ้นมา ดังนั้นเขาจึงให้ทางเลือกแก่ถังอวี่ หากถังอวี่เลือกไม่เชื่อใจเย่หอยวนอ ชะตากรรมของเขาและถังอวี่ก็จะจบลงที่นี่ และก็จะไม่มีใครสามารถช่วยถังซ่งไฮโวได้อีก และแล้วข้าให้ท่านไปแล้วท่านเกิดกลับคำถ้าเกิดถังอวี่เริ่มตื่นตระหนกมากขึ้น ภายใต้จิตสำนึกของถังอวี่ได้บอกว่า เย่หยวนเป็นคนน่าเชื่อถือแต่เมื่อถึงคราวว่าจะต้องเลือกจริงๆถังอวี่ก็ไม่รู้เลยว่าเขาควรทำอย่างไรดี ในความคิดของเขาขณะนี้เขาคิดว่าหากเย่หยวนไม่สามารถรักษาพ่อเขาได้จริงๆ เขาคงต้องใช้หญ้าหกแฉกเพื่อปรุงยาฟื้นคืนร่างกาย และนั้นก็เป็นความหวังสุดท้ายของเขา นั่นนายน้อยเย่มาไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อใจท่าน ถังอวี่สับสนจนพูดอะไรไม่ถูกแล้วในตอนนี้ เย่หยุนเอ๋อให้สิ่งนั้นกับเจ้าหนุ่มนี้ไป ในสถานการณ์กดดันเช่นนี้ได้มีเสียงของถังซ่งไฮโวแทรกขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ เขาเหลียวหันกลับมองพ่อตนเองทันที จากนั้นพวกเขาก็ได้มองตากัน นี่คือสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก ในขณะนี้อย่างกับว่าพวกเขากำลังสื่อสารกันด้วยสายตา ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ต่างพยักให้กัน ถังอวี่ได้กัดฟันพร้อมรอยยิ้มและหันมาหยิบหญ้าหกแฉกให้เย่หยวนและกล่าวว่า นายน้อยเย่โปรดรับมันไป เย่หยวนหาได้ร้อนใจคว้ามาแต่อย่างใด เขาค่อยๆยื่นมือไปรับกล่องอย่างใจเย็น ข้าขอเวลา1 วันในวันพรุ่งนี้ข้าจะรีบมาที่นี่ทันที แต่ตอนนี้อาการของท่านลุงมันคงเป็นเรื่องยากเกินที่จะอดทนรอจนพรุ่งนี้ ดังนั้นข้าจะฝังเข็มเพื่อรักษาเสถียรภาพของเขาเพื่อไม่ให้ทรุดลงไปมากกว่านี้ ถังอวี่มีสีหน้าที่ดีขึ้นทันทีและพูดว่า ลำบากท่านแล้วนายน้อยเย่ เนื่องจากเย่หยวนไม่ได้นำเข็มทองคำติดตัวมาด้วยเลย เขาจึงต้องวิ่งกลับไปยังหอโอสถเพื่อไปนำเข็มมา หลังจากที่เย่หยวนออกไปถังอวี่ก็ได้ถามพ่ออย่างไม่ค่อยสบายใจว่า ท่านพ่อถึงข้าจะรู้ว่า นายน้อยเย่จะมีทักษะและความรู้ด้านโอสถอย่างแท้จริง แต่ชื่อเสียงในอดีตของเขามันก็แย่มาก ข้ารู้สึกเหมือนนะว่า ข้ากำลังเล่นพนันโดยมีชีวิตท่านเป็นเดิมพัน หลังจากที่ถังซ่งไฮโวไอออกมาอย่างรุนแรง เขาก็ยิ้มให้ลูกที่มีสีหน้าตึงเครียดพร้อมพูดว่า ข้าคิดว่า ข้าจะไม่รู้ถึงอาการของตนเองหรือ เจ้าหนุ่มนั้นกล่าวถูกแล้ว แม้จะเป็นวูเถาเฟยมามันก็ไร้ประโยชน์ดังนั้น มันเป็นการเดิมพันที่ไม่มีอะไรจะเสียเรา เหลือเพียงการเดิมพันครั้งนี้ แล้วล่ะ ถ้าท่านพ่อ ท่านพูดจริงอย่างนั้นหรือ เห็นได้ชัดแจ้งถังอวี่ไม่เคยคาดคิดเลยว่าอาการของพ่อตนจะรุนแรงถึงเพียงนี้ ถังซ่งไฮโว่ส่ายหัว จะเจ้าหนุ่มนั้น หาใช่พวกบ่อน้ำตื้นเขินหยุนเอ๋อมาไม่ว่า ผลในอนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้าจงเฝ้าติดตาม เจ้าหนุ่มนั้นไว้ ถังอวี่ไม่คิดเลยว่าพ่อของตนจะประเมินเย่หยวนสูงแบบนี้ แต่ความสามารถของเขากับเย่หยวน แตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหว แอลมันได้รับการพิสูจน์ตั้งแต่เย่หยวนเหยียบบ้านหลังนี้แล้ว ท่านพ่อไม่ต้องห่วงข้า ข้าไม่ใช่คนเนรคุณตราบเท่าที่นายน้อยเย่รักษาท่านได้ ข้าจะเต็มใจรับใช้เขาไปชั่วชีวิต ชีวิตของข้าจะเป็นของเขา ข้าสัญญา